วันนี้วันที่ยี่สิบ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ้าภาพภัตตาหารเช้า คุณละออ คุณจำลอง คุณละออพิมพ์ชื่น คุณเดชา คุณดวงใจพิมพ์ชื่น พร้อมด้วยบุตรหลาน ได้เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร ได้อุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนา ได้เสียสละ แรงกาย แรงใจ แล้วก็แรงสติปัญญา ช่วยคิดช่วยทำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่โยมได้ร่วมกันสร้างร่วมกันทำวันนี้ ขออานุภาพบุญกุศลที่โยมได้ร่วมกันสร้างกันทำจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้โยมนั้น มีความสุขความเจริญ แม้ว่าจะประกอบกิจการงานอันใดก็ขอให้กิจการงานอันนั้นจงสำเร็จ ด้วยดีทุกประการเทอญ ต่อไปตั้งใจ บูชาข้าวพระแก้ว อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะ เสสังมังคลังยาจามะ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายนามัทายนามันตนายนวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมัสสกายาสติติยา พรหมจริยานุคหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังโนปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชทาจะพาสุริหาโรจาติ โยมตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุรินติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว คิปปเมวะสมิจฉตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสย ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ จันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลัง พรสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ แก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ อายุโทปะโททีโร มีปัญญาให้อายุให้กำลัง วันนโทปฏิภาณโท ให้วันนาให้ปฏิภาณ สุขาสทาตาเมธาวี ผู้มีปัญญาให้ความสุข สุขังโสอธิคัจจติ ย่อมได้ประสบสุข อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท บุคคลผู้ให้อายุพละวันนาสุขและปฏิภาณ ทีฆายุยาสวาโหติยาทยาตุปปัจจติติ ไปเกิดในที่ใดๆ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในที่นั้นๆ ดังนี้ ภวตุสัพพมังคลัง มงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ มนต์ฉัน เมื่อกี้หลวงตา